สวัสดีครับ พบกับทางบ้านบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของพระธาตุสามสามร้อยยอด ซึ่งทางบ้านมนตาเราก็จะได้มาอัปเดตให้ให้ฟังนะครับ จากกระแสที่ มีการ ที่ว่าชาวชาวต่างชาตินะครับ เขาได้ไป บูชาในเรื่องของพระธาตุสามร้อยยอดมา แล้วก็กลับไปที่ประเทศเขา ปรากฏว่าเขามีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาใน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 ชีวิต เขาก็เลย มาบูชากันเยอะ จนกระทั่งทำให้ตอนนี้เนี่ย ราคาของพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยสูงมากนะครับ จาก จากเอ่อที่ทีมงานของ ทางช่องเจ้าพระยาชาแนลหรือทางนิตยสารแม่นาคไป ที่พระธาตุสามสามร้อยยอดมานะครับ ก็ ปรากฏว่าตอนนี้ราคาที่เขาให้บูชากันสูงมากนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะสืบเนื่องจากสาเหตุที่ว่าหนึ่งเขาห้ามขุด นะครับ หรือหรือห้ามที่จะแบบ ค้นหากันอีกแล้วนะครับก็เลยทำให้ราคาเนี่ยสูงประกอบกับ การบูชาพระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยคนพบประสบการณ์กันเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เลยทำให้กระแสเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะพระธาตุสามร้อยยอดนะครับ อย่างแรกของคือหรือว่าเหล็กน้ำพีก็เริ่มที่จะมีราคาที่สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการตอกย้ำให้กับคนต่างชาติเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะสายมูของ อ่าต่างชาติเนี่ยเขาได้เห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์ของ ท่ากายสิทธิ์ของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ แล้วก็เป็นที่ยอมยอมรับได้นะครับในของในเรื่องของ การค้าขายในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลก พระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ยนะครับ เราเนี่ยยิ่งอย่างนี้เนี่ย ตอนนี้แทบไม่ต้องหาราคาสูงเป็นหลักหมื่นละ นะครับ สูงมากหายากนะครับ ซึ่งที่เราเห็นเนี่ย เราเราจะเห็นพระธาตุเนี่ย นะครับ ที่ ติดอยู่นะครับ จะมีลักษณะสีขาวอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งของที่เป็นเป็นธรรมชาติด้วยแล้วเนี่ย บอกเลยว่าหายากมากนะครับ หรือนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้เนี่ยนะ นะครับ พระธาตุสามสามร้อยยอดเนี่ย นะครับสามารถที่จะนำมา แปรรูปนะครับเป็นเครื่องรางของขลังลักษณะอย่างเป็นพระสมเด็จแบบเนี้ยครับ ก็สวยนะครับเป็น ของตามตามธรรมชาติแล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเรามองในองค์พระท่านเนี่ยไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลังก็ตาม เราจะเห็นเป็นในเรื่องของพระธาตุที่ฝังอยู่ใน เนื้อของ หินนะครับซึ่งอันนี้ชัดเจนนะครับ ยิ่ง องค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับก็ยิ่งหายากเนี่ย อันนี้จะชัดเจนความความสวยงามตามธรรมชาติเนี่ยสวยมาก เลยไม่แปลกว่าทำไมราคาหินพระธาตุสามสามร้อยยอดจึงมีราคาที่สูงขึ้น นะครับ ในในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนสอบถามมาทางบ้านทางบ้านมนตาเราเหมือนกันนะครับณเวลานี้เนี่ยหินพระธาตุสามร้อยยอดที่เป็นในเรื่องของเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยนะครับ บ้านบ้านมนตาเรายังให้สายมูนะครับ ที่ชอบชื่นชอบในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ยณเวลานี้เนี่ยยังบูชาได้ในในในราคาเดิมนะครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยราคาเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า จากกระแสที่คนเอาไปบูชาแล้ว โดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ต่างชาติเนี่ยนะครับที่อยู่ต่างต่างประเทศเราไปแล้วได้ผลเนี่ย ผมเชื่อว่าการบอกต่อนะครับ จะทำจะทำให้มันแพร่ในเรื่องของความในในวงกว้างขึ้น แล้วจะทำให้เครื่องรางของขลังเนี่ยที่เราจะมีจำนวนอยู่ณวันนี้จะลดน้อยถอยถอยลงไปแล้วจะยิ่งทำให้ราคาที่สูงสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดตัดสินใจนะครับของคนสายมูหรือคนที่ชื่นชอบในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เนี่ย ได้คิดว่า ถึงเวลาหรือยังที่เรา สมควรที่เราจะเก็บในเรื่องของสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คงต้องตัดตัดตัดสินใจกันนะครับ คือต้องบอกเลยว่าบางอย่างเนี่ยเครื่องรางที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ โบราณเนี่ยเขาก็เชื่อว่าเป็นของทรงสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่อยู่อยู่ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครองปกปักรักษานะครับ แต่อีกประประเภทหนึ่งเนี่ยจะเกิดจากการที่เกจิเกจิอาจารย์นะครับประจุในเรื่องของคาถาอาคมเข้าไป ในเครื่องรางของขลัง นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็คงต้องให้ท่านท่านผู้ชมนะครับก็ได้ ดูซิว่า ของนะครับที่ หรือในเรื่องของสิ่งเสริม แบบไหนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ เหมาะกับเรา นะครับตอนนี้ก็ต้องก็ต้องเลือกกัน นะครับซึ่งทางบ้านมนตาเราเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของธาตุเกสิทธิ์ที่เป็นธรรมชาติเนี่ย นอกจากหินพระธาตุสามร้อยยอดแล้วเนี่ยเราก็ยังมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคดต่างๆหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแร่ขาวคึมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเหล็กเหล็กน้ำพีนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ไม้งิ้วดำอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นเป็นธรรมชาตินะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่หายากทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ตัดตัดสินใจกันนะครับดูสิ่งที่เหมาะสมกับกับกับตัวเรานะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดคนไหนท่านท่านผู้ฟังคนไหนที่ชอบนะครับชื่นชอบในเรื่องของพระธาตุสามสามสามร้อยยอดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บ เก็บไว้นะครับ แล้วก็หาในเรื่องของของแท้บูชาจากสถานที่ที่เชื่อเชื่อถือได้แล้วราคาต้องไม่ไม่สูงนักเพื่อจะ ให้มันสอดคล้องกับวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ